ผู้หญิงไม่เปิดหลัง คนจะดูแก่กว่า 10 ปี แต่ถ้าผู้หญิงเปิดหลัง คนจะดูอ่อนเยาว์กว่า 10 ปี เคล็ดลับที่ทำให้ดูอ่อนเยาว์กว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน 20 ปี ก็คือไม้กดเส้นนี้ ไม่ต้องทาครีมบำรุงผิวใดๆ คนที่กินอิ่มแล้วอยากนอน ต้องให้ความสำคัญกับจุดนี้ ออกกำลังกายวันละ 10 นาที ร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลายมาก ใช้ไม้กดเส้นนี้ นวดตัวเองที่บ้านทุกวัน ไม่ต้องไปเสียเงินที่ร้านนวดอีกแล้ว ถูจุดนี้บ่อยๆ คนที่รู้จะรู้ว่ามันเป็นสมบัติ ถูทุกเช้า ร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลาย ขายตรงจากโรงงาน มีของพร้อมส่ง ทำไมต้องนวดขาบ่อยๆ สิ่งที่ฉันบอกลูกค้าบ่อยๆ การดูแลขาก็คือการดูแลชีวิต การดูแลต้นไม้ต้องดูแลราก การดูแลคนต้องดูแลเท้า ขาของคนเหมือนรากของต้นไม้ รากดีต้นไม้จึงจะอยู่ได้ ขาดีจึงจะมีสุขภาพดี โดยเฉพาะบริเวณที่เส้นเลือดที่ขาไม่ดี ขาบวมบริเวณนี้ยิ่งอุดตัน คนจะยิ่งเหนื่อยง่าย บริเวณนี้คือขา เวลามีเวลาต้องออกกำลังกายและเปิดเส้น ถ้าบริเวณนี้ดี คนจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ไม้กดเส้นมีประโยชน์มากมาย คุณรู้แค่ไหน ใช้เพื่อผ่อนคลายที่บ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นไหล่ เอว ขาหรือหน้าท้องก็ได้ วัสดุทำจากไม้เนื้อแข็งคาร์บอนไนท์ ออกแบบสามแถวเพื่อให้แรงสม่ำเสมอ รู้สึกสบายมาก ออกแบบพิเศษสองแถว มีลูกกลม 56 เม็ด เหมือนนิ้วมือ ให้ความรู้สึกสม่ำเสมอและสบาย ไม้กดเส้น ขนาดยาวสั้นพอดี แนบกับหลัง ทำให้นวดผ่อนคลายได้ดียิ่งขึ้น ด้านหน้าดันได้ ด้านหลังขูดได้ ใช้ได้ทั้งตัว